6 เรื่องควรรู้ก่อนที่จะย้ายค่ายเปลี่ยนกล้องวิดีโอเพื่อส่งขาย Microstock มีอะไรบ้างไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับคุณทุกเรื่องเรื่องชัตเตอร์ชัตเตอร์โอเคนะวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ดีกว่าว่า 6 เรื่องควรรู้ที่เราจะต้องย้ายค่ายเพื่อเปลี่ยนกล้องวิดีโอจากค่ายหนึ่งไปยังค่ายหนึ่ง มีอะไรที่จะต้องเรียนรู้ไว้บ้าง วันนี้ผมนำ6เรื่องควรรู้ก่อนที่จะเปลี่ยนใจมาย้ายค่ายไปอีกค่ายหนึ่งนะครับ ไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะท้าความก่อนนะว่า ถ้าเกิดว่าเราจะต้องเปลี่ยนวิดีโอ หรือว่าเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนอะไรเนี่ยบางสิ่งบางอย่างที่เราลอง เช็คแล้วก็ดูปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ดูงบประมาณดูสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว อุปกรณ์ที่มีอยู่แล้ว ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า หรือว่า จำเป็นจะต้องซื้อเพิ่มอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเรื่องที่1เนี่ยจะต้องดูอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของ body นะครับ body ของตองกล้องแต่ละกล้องเนี่ยมันจะมี character ในการเก็บ record ของตัววิดีโอทั้งหมดเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางรุ่นก็จะได้แค่ Full HD 60 เฟรม per sec นะครับ บางรุ่นก็จะได้ 4K 30 เฟรม per sec แต่สิ่งที่เราจะต้องดูก่อนที่ว่าเราจะต้องส่งขาย Microstock เนี่ย ปัจจัยที่หลักๆก็คือว่ามันต้องเป็น 4K 422 10 บิตนะฮะ หรือจะเป็น RAW ไฟล์นะครับที่เราจะต้องนำมา grading สีนะครับ สิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ Body ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ว่าเอ้ยถ้าเราต้องซื้อเนี่ยทำสำหรับ Microstock แล้ว ควรที่จะซื้อแบบที่เป็นแบบ ได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็มีงบประมาณเพียงพอที่เราพอจะจ่ายได้นะฮะดังปัจจุบันเนี่ยถ้าใครที่จะต้องซื้อผมแนะนำก็คือว่าเป็น 4K 60 เฟรม per sec เป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วก็ต้องเป็น 422 10 บิตด้วยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่มีแบบนี้เนี่ย มันอาจจะต้อง เป็นรุ่นค่ายที่จะต้องใช้มอนิเตอร์ที่ต้องปลดล็อกหรือเปล่า เช่นพวกมอนิเตอร์ ninja v อะไรประมาณนั้นนะฮะ สิ่งนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องเปลี่ยนย้ายค่ายไปอีกค่ายหนึ่งแล้ว ต้องเช็คว่าไอ้ budget ของเราได้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่แคร์เรื่อง budget เรามีเยอะมาก ก็ไปที่ 8K เลยก็ได้ครับ เพราะว่ามัน 8K เนี่ยก็เราสามารถที่จะทำอะไรได้เยอะมากมายนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมีไม่กี่ค่ายเท่านั้นที่ทำ 8K ออกมานะฮะ อันนี้ก็คือเป็นข้อแรกสำหรับการเช็ค body ว่าเอ้ยเราจะต้องไปซื้อให้แบบเต็มธีมของเราที่พอมีงบประมาณที่สุดนะครับ เท่าที่จะหาได้นะครับ มาในเรื่องของเรื่องที่2นะครับคือเรื่องของเลนส์นั่นเองสำหรับเลนส์ที่ใคร มีอยู่แล้วในตู้เก็บ กันความชื้นอะไรต่างๆนะฮะก็สามารถนำเอามาใช้ได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดใช้ไม่ได้มันก็ต้องนำไปเล่ขายในตลาดมือสองนะครับซึ่งจะต้องหันราคาจากเดิมที่เราซื้อมาราคาเต็มเนี่ยมันก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดต้องย้ายค่ายย้าย body แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเลนส์เนี่ยจะต้องย้ายทั้งหมดเลยนะครับคือต้องขายออกไปทั้งหมดว่าเมาส์มันไม่สามารถใช้การแทนด้วยกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่า อยากจะนำเลนส์ที่เรามีอยู่เนี่ยมาใช้ใน body ที่เรา จะต้องนำมาซื้อใหม่นะครับสามารถที่จะนำมาใช้ได้อย่างเช่นตัวนี่นะครับ GH5 นะครับก็สามารถเป็นระบบ Micro Four Thirds นะครับก็เซนเซอร์ก็จะเล็กลงมาหน่อยหนึ่งแต่มันสามารถที่จะใช้ตัว Speed Booster นำมาใช้เลนส์เก่าๆได้เลนส์ Canon เลนส์ Nikon นะครับหรือเลนส์อะไรต่างๆที่นำมาใช้ได้นะครับผ่าน Speed Booster นะครับอย่างเช่นอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผมจะใช้เป็นเลนส์ของตัว Nikon นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์35นะครับเป็นตัวเลนส์ APS-C แต่ว่าผมจะแปลง ตัวนี้นะครับมันจะมีตัวแหวนแปลงอยู่เพราะว่ามันมีตัวคล้ายๆว่าตัวเกี่ยวตัวเลนส์เนี่ยมันจะ ปรับเปลี่ยนได้นะครับรูรับแสงได้นะครับตัวนี้ก็จะค่อนข้างดีเลยนะครับเราก็สามารถใช้กับเมาส์ Canon ได้ด้วยซึ่งตัวนี้ผมเป็น Viltrox นะครับเมาส์อะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น EFM2 Mark II นะครับเป็นตัวคูณระดับ 0.71 นะครับ X นั่นเองแล้วก็สามารถนำตัวเลนส์เก่าๆนะครับหรือว่าเป็น มาต่อเข้ากับตัว Speed Booster แล้วก็เราสามารถใช้เลนส์เก่าๆนี้ได้นะไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเลนส์ค่ายของพานาก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวทางเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่าตัว Panasonic พวก GH5 GH5S หรือว่า GH5 Mark II อะไรต่างๆเราสามารถใช้ตัว Speed Booster มาแทนที่แล้วก็นำเลนส์พวก Canon อะไรมาที่เราพอมีอยู่หรือเป็นเลนส์ Sony อะไรต่างๆนะครับที่เราเปลี่ยนค่ายมาหรือจะเป็นเลนส์อื่นๆก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับก็ปรับเปลี่ยนตาม Speed Booster ของเราที่มีอยู่ซึ่ง Speed Booster ต่างๆเนี่ยก็จะมีแบบประมาณ คูณ 0.6 คูณ 0.71 อะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราอยากได้นะถ้าคูณต่ำๆมาหน่อยมันก็จะได้ระยะ ความกว้างขึ้นมามากขึ้นนะฮะก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องระวังเรื่องของรูเลนส์นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ขยับขึ้นมาเป็น เลนส์ของค่ายมันเองนะก็ดูงบประมาณของเราดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Micro Four Thirds อะไรต่างๆมันก็จะถูกหน่อยนึงนะต้องดูว่าเลนส์จะต้องจำเป็นที่ต้องใช้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าเอ้ยมันเลนส์เก่ามันยังใช้ได้อยู่มันก็สามารถให้เราประหยัดงบประมาณไปค่อนข้างได้เยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราต้องระวังเรื่องงบประมาณของตัวเลนส์ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมฝากมาให้เพื่อนๆนะครับข้อที่2นะครับดูงบประมาณให้ดีๆนะครับ มาส่วนข้ออีกข้อหนึ่งที่ปวดหัวกันมากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อตัว 422 10 บิต หรือเป็น 4K ขึ้นมาหรือเป็น 8K อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เราพิจารณาแล้วก็ลองคิดดูว่าถ้าซื้อมาแล้วเนี่ย Memory Card เนี่ยมันพอที่จะอัดแบบเต็มธีม 4K 422 10 บิต แบบ bitrate ที่เป็นประมาณ 400 นะครับ โอ้โห มันค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราจะต้องหา Memory Card สักอันหนึ่งเนี่ยมันต้องดูว่างบประมาณเราพอไหม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันจะมีหลายคลาสมากเลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตัวที่เป็น bus speed แล้วกันนะครับ ซึ่ง bus speed มันต้องมีตั้งแต่รุ่นที่ผมเคยใช้ยังเป็น UHS 1 2 3 แล้วก็เป็นคำว่า Express นะครับ เพื่อนๆลองไปดูว่า จำเป็นจะต้องใช้ถึงขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งเอาจริงๆว่าถ้าใครจะต้องซื้อแบบ 4K จริงๆแล้วนะให้เราดูว่าเป็นแบบคลาส10นะครับ U3 นะครับ มันจะมีตั้งแต่ ตัว video speed class เนี่ยมันจะมี V6 V10 V30 V60 แล้ว V90 นะอันนี้ก็คือเราต้องไปดูข้างๆตัว Memory Card ด้วยว่า Memory Card ของเราเขียนไว้ระบุเป็นยังไงนะครับว่ามันสามารถ read กับ write ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รองรับได้ถึงกี่ K นะครับ เพราะว่าบางทีแล้วการ read กับ write read ก็คือการอ่าน write ก็คือเขียนข้อมูลเข้าไปในตัว Memory Card นะครับ มันทันกับสิ่งที่เขา record หรือเปล่า ถ้าเกิดมันอัดแล้วมันไม่พอเนี่ย เครื่องมันก็จะน็อกพอน็อกเสร็จปุ๊บมันก็หยุดไปเลย มันไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราถ่ายอยู่ดีปุ๊บอ่ะ ถ่าย ตัวซีนนี้เสร็จปุ๊บมันก็หยุดไปเลย มันก็ทำให้ซีนของเราเนี่ยชะงักด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ ใช้ Memory Card อะไรต่างๆเนี่ยหรือจะเป็น CF card นะครับ ก็ต้องดูว่าเอ้ยมันคุ้มไหมกับการซื้อมานะครับ บางอันอาจจะเบา แล้วทำให้เราไม่ต้องมาเพิ่ม option อะไรต่างๆ เช่นต้องไปซื้อ SSD นะครับ ต้องมาเพิ่ม option อะไรต่างๆเข้ามา มันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ หรือจะต้องไปซื้อ Ninja V มาแล้วมา ใส่ ตัว SSD เข้าไปนะครับ แล้วมันคุ้มค่าไหมนะครับ ถ้าสำหรับงบประมาณแบบนั้นนะฮะ ถ้าใครดูแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปถึง ตัว Express นะครับ อาจจะใช้เป็นแค่ V60 ก็ได้นะครับ หรือว่าประมาณ Class USS 3นะครับ ก็พอที่จะอัดได้แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีงบเท่าไหร่ก็ลองซื้อตามงบประมาณของตัว SD card ที่เราจะต้องใช้ดูคาร์ดให้ดีๆนะครับที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกได้แล้วเนี่ยเข้าไปดูใน Shopee Lazada ก็ได้ หรือว่าจะไปดูตามศูนย์การค้าไปถามพนักงานก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำแล้วก็ลองดูว่าตามที่สิ่งที่เราต้องดูเนี่ยกล้องของเราเนี่ยอัดได้ bitrate เท่าไหร่ ถ้าอัดได้ bitrate เท่านี้เท่านี้แล้วก็ซื้อตามงบประมาณที่ SD card รองรับดีกว่านะครับ ไม่นั้นแล้วมันก็จะทำให้ เสียงงบประมาณโดยใช่เหตุนะครับ อันนี้ก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากมาให้เพื่อนๆว่าซื้อ SD card ให้เหมาะกับตัวกล้องที่เรามีอยู่นะครับ มาในเรื่องข้อที่4นะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยใครๆว่าไม่สำคัญจริงๆมันสำคัญมากนะครับ เราต้องดูว่าถ้าเกิดว่าเราต่อตัวมอนิเตอร์แยกแล้ว มันจะต้องตัวซื้อตัวแบตเตอรี่ของ Sony มาหรือเปล่านะครับ เป็นพวก NPF พวกแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ที่ผมใช้อยู่นะก็ตัวนี้ก็จะเป็น แบต Sony นะครับ NPF 960 นะครับ 7,200 มิลลิแอมนะฮะซึ่งจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราสามารถยิงยาว ถ่ายยาวๆได้ครับมอนิเตอร์เนี่ยมันจะต้องใช้แบตค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อแบตเตอรี่มาแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่า ตัว แบตเตอรี่ของเราเนี่ยมันจะมีกี่มิลลิแอมนะฮะ DMW BLF 19E เนี่ยมัน อยู่ที่กี่มิลลิแอมก็อยู่ที่ 1,860 นะฮะใช้ดูๆแล้วก็อยู่ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับก็จะหมดนะครับถ้าเกิดเราถ่ายแบบต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าแบตตัวนี้มันจะต้องซื้อทั้งหมดกี่ลูกนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองไปหาดูแบตเทียบก็ได้นะครับแต่แบตเทียบเนี่ยมันจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ถ้าซื้อจริงๆแล้วไปซื้อในท้องตลาดแบตมือ2เนี่ยมันจะให้ราคาที่ค่อนข้างจะ ถูกมาหน่อยนึงดูการใช้งานแล้วก็ดูจำนวนปีว่าเป็นปีไหนก็คือปีอย่างเช่นปีตัวนี้ที่ผมซื้อมาก็คือเป็นปี 2020 เดือน 08 นะครับก็จะทำให้งบประมาณที่เราต้องไปซื้อตั้งราคาตั้ง 2,800 เนี่ยมันลดเหลือแค่ประมาณแค่ 1,500 บาทนะครับหรือ 1,200 บาทประมาณนั้นนะครับก็ลดไปเยอะมากๆนะประมาณเป็นพันนะฮะก็ทำให้เราลด ไอ้ตรงนี้ไปเยอะนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ว่าแบตเตอรี่จะต้องใช้ถ้าเกิดว่าเราถ่ายทริปหนึ่งเนี่ย ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับสมมุติ 8 ชั่วโมงเราจะต้องมีอย่างขั้นต่ำเนี่ยประมาณ 4-5 ก้อนนะครับสำรองเอาไว้นะฮะ4ก้อนก็ยังไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่อาจจะหมดปิ่มๆนะฮะประมาณนั้นถ้ามี 5 ก้อนเนี่ยผมรับรองว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับมิลลิแอมที่ ไม่เยอะมากๆนะครับแค่ 1,890 นะครับก็จะใช้งานอะไรแล้วก็ต้องดูว่างบประมาณของแบตเตอรี่เป็นยังไงนะครับอันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งนะครับผม มาในเรื่องของข้อที่6นะครับเรื่องของอุปกรณ์เสริมนั่นเองถ้าเพื่อนๆที่มีอุปกรณ์เสริมอยู่แล้วเช่นเป็นมอนิเตอร์แยกแบบนี้นะฮะก็ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเพิ่มอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีในอุปกรณ์ที่กล้องที่เรามีอยู่เช่นพวก Smallrig หรือว่าต่างๆไปซื้อมือ2ก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีคนประกาศขายอยู่นะครับเราก็ไปสอยมาได้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราประหยัดงบมากๆนะครับในการซื้อแต่ละครั้งนะครับผม Smallrig ก็มีตัวหนึ่ง Smallrig เนี่ยจะสามารถที่จะเสริม ป้องกันตัว body ของตัวกล้องนะครับค่อนข้างจะสำคัญไหมผมว่าก็สำคัญระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ คิดว่ามันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจเสียงบประมาณโดยใช่เหตุนะครับ แต่ว่าการที่มี Smallrig นี่ทำให้เราสามารถติดตั้งพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ เข้ามาให้กับเราได้สะดวกสบายในการทำงานมากขึ้นนะครับตรงนี้มี Handle นะครับ ตัวที่เป็นเคสของGH5 นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่จับ มอนิเตอร์อะไรต่างๆนะครับ มันทำให้เราได้ทำงานเนี่ยใน all in one ในตัวคนเดียวได้นะครับสำหรับอันที่2ก็คือจะเป็นพวกไม้กันสั่นนะครับ หรือว่าเป็น gimbal อะไรต่างๆสำหรับกล้องพวกที่เราจะใช้อยู่นะครับ ก็ซื้อตามงบประมาณก็ได้นะฮะแต่ผมแนะนำก็คือว่าถ้าเกิดว่าในช่วงนี้มันมีคนปล่อยตัว DJI Ronin S อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาก็ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ เพราะว่ามันลดจากเดิมเนี่ย จากประมาณ 20,000 กว่าบาทเนี่ยมันลดเหลือมาแค่ไม่ถึงหมื่นนะครับ8,000 ถึง 7,000 บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้งบตรงนี้ไปซื้อ ของที่เขาไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยมาใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็สามารถให้เราประหยัดในการเปลี่ยนย้ายค่ายได้นะฮะตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยมันอาจจะไม่สู้พวกของใหม่ๆได้นะ แต่ว่ามันก็ครบครันแล้วล่ะสำหรับการใช้งานทำให้กล้องเรานิ่งนะครับ ก็เราก็เสริมในส่วนของตัวสิ่งที่เรามีอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่อยากจะปลดล็อก 422 10 บิต หรือเป็นไฟล์ RAW สำหรับตัว GH5S ตัวนี้มันก็ต้องซื้อเป็นแบบ Ninja V นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่สามารถที่จะปลดล็อกด้วย ตัวกล้องมันเองนะครับ เพราะว่าเป็นไฟล์ RAW เนี่ยมันใช้ค่อนข้างจะ อ่านค่าเนี่ยหรือว่าเขียนค่าลงไปค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับ โดย rate พวกนี้ต่างๆเนี่ย RAW ไฟล์เนี่ยมันต้องอ่านด้วยความเร็วสูงมากๆ เพราะฉะนั้นต้องใช้พวก SSD เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ Ninja 5เนี่ยก็อีกตัวหนึ่งที่จะปลดล็อก 4K 60 บิตได้นะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์เสริมที่เราต้องดูว่าถ้าเกิดย้ายค่ายจริงๆแล้วตัวไหนมันจะต้องใช้นะครับสำหรับ GH5S เนี่ยมันไม่มีการสั่นในตัวนะครับทำให้จะต้องซื้ออุปกรณ์เสริมพวกตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว gimbal ตัวนี้ขึ้นมานะครับ หรืออุปกรณ์ที่เราซื้อมาแล้วมันไม่มีการสั่นในตัวกล้องนะครับ จริงๆมันก็จำเป็นอยู่นะ ถ้าเกิดว่าทริปไหนที่เราลองไป ถ่ายแบบมีการเคลื่อนไหวนะครับ หรือเป็น long shot ในแบบนี้ต่างๆ gimbal อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่น่าจะต้องมีเอาไว้สำหรับการย้ายค่ายนะครับ มาในเรื่องข้อที่ 6 นะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของโปรแกรมนะฮะสำหรับอุปกรณ์ต่างๆที่เราซื้อมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมาดูว่าอุปกรณ์อะไรที่มันสามารถปลดล็อกพวก B-RAW นะครับ หรือว่าเป็นแบบของ Panasonic ที่เป็น RAW ของมันนะครับ V-RAW อะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องดูว่าเราจะต้องใช้โปรแกรมอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเป็น Panasonic GH5 ใครที่จะปลดล็อกเป็น 422 10 บิตด้วยเป็นไฟล์ RAW ของเขาแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้โปรแกรม Final Cut Pro นะครับ หรือจะต้องเป็น โปรแกรม Premiere นะครับในการปลดล็อกนะครับเอา B-RAW ของ GH5S เนี่ยตัวไฟล์นี้ไปใส่ใน DaVinci Resolve เนี่ยปลดล็อกไม่ได้นะมันใช้งานกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องย้ายค่ายแล้วนะต้องคำนึงในส่วนของตัวโปรแกรมด้วย DaVinci Resolve เนี่ยก็อยู่ประมาณ 15,000 นะครับประมาณ 10,000 อ่ะถึง 15,000 นะครับตั้งสมัยก่อนแต่สมัยนี้ผมรู้สึกว่า มันจะลดราคาลงมาแล้วนะก็เหมือนกับโปรโมชั่นช่วงนี้ที่ผมเห็นล่าสุดนะครับมันก็จะมีตัว ถ้าเป็นของ Zoom Camera เนี่ยที่ผมเห็นนะมันก็จะมี 11,800 นะครับพร้อมตัวที่เป็น Blackmagic Design DaVinci Resolve Speed Editor นะครับนั่นคือ Speed Editor ก็แถมมาด้วย 1 อันนะครับก็ใครที่ไปดูตามโปรโมชั่นแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับซึ่ง ต้องดูว่า ตัวสิ่งที่เราจะต้องซื้อเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับสำหรับโปรแกรม Final Cut Pro แล้วถ้าเราต้องซื้อผ่านแอปพลิเคชันมันก็อยู่ประมาณ 299.99 ก็ประมาณหมื่นนิดๆนะครับก็ ไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคนี่ก็คือเป็น ข้ออีกข้อหนึ่งที่เราต้องดูงบประมาณของการใช้โปรแกรมด้วยว่ามันรองรับสำหรับตัวไฟล์ของกล้องเราหรือเปล่านะครับในการ edit ไฟล์งานของเราเพื่อส่งขายนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับ 6 เรื่องนะครับที่ผมนำมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคงจะเป็นประโยชน์นะสำหรับการ ขาย นะครับเพื่อที่จะมาย้ายค่ายนะครับสาหัสสากรรจริงๆนะครับสำหรับการที่เราต้องมาย้ายค่ายอะไรต่างๆเนี่ยต้องพิจารณาเยอะแยะเหมือนกันนะว่าเราย้ายแล้วเนี่ย สิ่งไหนที่จะต้องมาปวดหัวมั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนส์เอ่ยโปรแกรมเอ่ยหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆนะครับมันทำให้เราต้องคิดเยอะมากๆนะครับอะไรบ้างที่เราต้องจำเป็นจะต้องใช้งานนะครับ ประมาณนี้ดีกว่านะครับสำหรับการนำมาแชร์ดีกว่านะสำหรับ 6 ประสบการณ์ที่ผมนำมาแชร์ในครั้งนี้นะฮะได้ประสบการณ์จริงๆนะครับใครที่มีคอมเมนต์อะไรอย่างไรนะฮะก็คอมเมนต์มาแนะนำได้นะครับว่ามีอะไรที่ขาด ตกบกพร่องอะไรบ้างนะครับหรือว่าจะต้องการเสริมอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ในการตามชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe นะวันนี้ผมฮินไมตรีจาก Shutterok.com ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ